สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
จียอนค่ะ
ฮะฮะชื่ออะไรนะ
อ้าว
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
จียอนค่ะ
เฮ้ยเห็นแม่เรียกที่บ้านนอกบอกอีเผิงอีเผิงอีเผิง
อ้าวเดี๋ยวนี้เขาอินเตอร์แล้ว
ทำงานที่นี่กี่ปีแล้วครับ
ที่เนี่ยเหรอคะ
ครับ
อืม ก็ไม่นานเท่าไหร่อะค่ะ ทำไมเหรอคะ
น่าอยากทราบว่ารวยหรือยัง
อ๋อ ก็อีกไม่นานเนี่ยค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้รวย
ผ่านพรุ่งนี้ไปอะค่ะ
อืมมีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะ รวยแล้วค่อยมีแฟนนะคะ
อ้าวสัมภาษณ์ครั้งก่อนว่ามีแล้วนี่
วันนั้นแฝดค่ะ <laughs> นั่นคู่แฝดนะคะ
เมื่อไหร่จะมีเขาสักทีเขามีกันหมดแล้วนะ
อีกไม่นานเนี้ยค่ะ
อืมอีกไม่นาน
ใช่ค่ะขอลอยกระทงนะคะ
อืม
ลอยกระทงหลงทางนะคะ
ชอบผู้ชายประเภทไหนครับ
อ๋อหล่อรวยค่ะ
โอ้หายากแล้วเนาะทีนี้ เอาคนเอเชียหรือคนยุโรป
ติดประกาศรับสมัครเลยนะคะ
อ่าติด คนเอเชียหรือคนยุโรปครับ
อืมเอเชียดีกว่าค่ะ
เอเชียดีกว่า
จะได้ดูไม่แตกต่างนะคะ
อืมเนาะอย่าไปเลียนแบบใครใครคนอื่นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม นอกเวลางานทำอะไรครับเนี่ย
นอนค่ะ
นอนอ๋อไม่รับจ็อบพิเศษมั้งเหรอ
เอาที่พิเศษก็คือนอนนี่แหละค่ะ
เออเออ <laughs> นี่ถ้าเผื่อมีใครมาชวนไปถ่ายนูดลงปฏิทินไปไหม
ลีโอหรือเปล่าคะ
หึเหล้าขาวครับ
อ๋อ เดี๋ยวต้อง
เงินดีนะเงินดีนะ
ดู ต้องดูเงื่อนไขก่อนนะคะ
ดูเงื่อนไขก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูค่าจ้างก่อนได้ไหม
อืมเอาดู นี่ก็เพื่อน <laughs> นั่งหัวเราะอยู่ดิ